รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแนะสร้างค่านิยม สิบสอง ประการให้เกิดขึ้นในประชาชนนะคะ เพื่อเป็นการเชิดชูวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในโอกาสเป็นประธานในพิธีครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี การสถาปนาโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ฝากให้ครูอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครอง ช่วยกันอบรมบ่มนิสัยและสร้างค่านิยม สิบสอง ประการให้เป็นธรรมชาติของคนไทยให้ได้ เพื่อเสริมสร้างให้ประเทศไทยและจังหวัดอุดรธานีเป็นที่ยอมรับของคนไทยรุ่นต่อไปในภายหน้า พร้อมย้ำค่านิยม สิบสอง ประการอาทิความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์เสียสละอดทน กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใฝ่หาความรู้ทั้งทางตรงและทางอ้อม อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยที่งดงาม มีศีลธรรมและรักษาความซื่อสัตย์และปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงตนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหัวใจของการดำรงชีวิต คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน